เมื่อลิงน้อยต้องแยกจากแม่ครั้งแรก เปรียบเสมือนวันที่แม่ต้องไปส่งลูกเข้าโรงเรียนครั้งแรก เด็กหลายคนจะร้องไห้งอแง กลัวแม่ไม่กลับมารับ แต่ถ้าก่อนหน้านี้ แม่มอบความรักให้เขาเต็มที่ ทำให้เขามั่นใจว่าแม่ไม่หายไปไหน เดี๋ยวแม่ก็กลับมา เขาก็จะหยุดร้องเอง นี่คือพัฒนาการของเด็กที่แม่ต้องสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้เขาตั้งแต่เล็ก เพราะถ้าขาดสิ่งนี้ เด็กจะมีพัฒนาการที่ช้า เรียนรู้ช้า และไปต่อลำบาก เช่นเดียวกับลิงน้อย ในนิทานเรื่องนี้ที่กล้าเรียนรู้โลกกว้าง เพราะมีแม่ที่ทำให้เขารู้สึกมั่นคงปลอดภัย ความรักของแม่เป็นสิ่งที่สร้างลูกอย่างแท้จริง